วันนี้เข้ามาในไร่ค่ะ มาสวนยาง มาเก็บผลไม้ป่านะคะเนี่ย เล็บมือดำหมด เก็บไปขุดเอาในดิน <laughs> ขุดในดิน มันจะเลื้อยตาม เป็นเถาอะ เลื้อยตามรากอะค่ะ อยู่ในดิน อยู่ข้างๆ ดินอะ อยู่บนดินนั่นแหละ มะนอด ทางเหนือเขาเรียกมะนอด เดี๋ยวจะกินให้พุงกางเลย มันหวาน ข้างในมันหวานนะ ข้างในก็เหมือนมะเดื่อละค่ะ มีเม็ดน้อยๆ น้อยๆ ข้างในนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู ข้างใน นี่คือข้างใน ข้างใน หวานฉ่ำ หวานฉ่ำเลยค่ะเนี่ย อยู่ตระกูลเดียวของมะเดื่อนะ มะเดื่อจะขึ้นตามลำต้นนะ อันนี้อยู่ตามราก ตามเหมือนมีเถา มีรากๆ ยื่นๆ ออกมา ยื่นยาวขนาดไหนเขาจะเป็นลูกไปถึงขนาดนั้นเลยนะ เดี๋ยวผ่านไปจะไปถ่ายลำต้นให้ดูนะ อันนี้ก็ไปแย่งสัตว์ป่ากินนะคะเนี่ย มีรอยสัตว์ป่ากินเต็มหมดนะ เราก็เลือกเอาลูกที่ว่ามันไม่มีตำหนิ ไม่มีแผลเนาะ มากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ